สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Dr.Strange in the Multiverse of Madness กันดีกว่านั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า โอ้โห เราจะมาปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นกันแบบเต็มที่เลยนะครับ หนังเรื่องนี้นี่แบบว่ามันแบบพีคมากๆจริงๆนะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการพูดถึงความรู้สึกหลังดูเนี่ยนะครับ รับรองว่าจัดเต็มอย่างแน่นอน มีสปอยอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อะไรครับ แล้วก็นะครับผมเราจะมีของรางวัลมาแจกด้วยนะครับ เป็นของพรีเมียมจากทางดิสนีย์เลยนะครับผมส่งมาให้ทางเราเนี่ยนะครับช่วยเอามาแจกแฟนคลับที่รักมาเวลกันนั่นเองนะครับผมโดยของรางวัลก็ตามรูปนี้เลยนะครับ มันคือกระเป๋าเป้ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่เรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยเท่มากๆ สีดำเลยนะครับผมแล้วก็ลองดูที่รูปสิครับ คือแบบกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผมใส่โน้ตบุ๊กไปทำงานอะไรเนี่ยสะดวกเลยแล้วก็ดีไซน์เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาเด็กนะครับผมออกแบบมาแบบเท่ๆผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กก็ใช้ดีเหมือนกัน มีความเป็นแบบ Doctor Strange อยู่แต่ไม่มากจนเกินไป แล้วก็ดีไซน์เนี่ยเฮ้ยอะไรต่างๆเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับผมแล้วมันก็ใส่ของได้เยอะมากๆด้วย มีช่องใส่ของอะไรเนี่ยเยอะจริงๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าแจ๋วมากๆเลยนะครับผมโดยเราจะเอามาแจกกัน 3 รางวัลนะครับซึ่งกติกาการเล่นเกมนี้ง่ายนิดเดียวนะครับผมเพียงท่านผู้ชมเนี่ยนะครับพิมพ์ความรู้สึกหลังดู Doctor Strange หลังจากที่ท่านผู้ชมไปดูภาพยนตร์มาแล้วก็พิมพ์มานะครับผมแล้วเราก็จะคัดเลือกนะครับ3คนที่เรียกได้ว่าถูกใจที่สุดนะครับผมแล้วก็จะแจกของรางวัลไปโดยของรางวัลนี้นะครับผมจะประกาศในวันที่ 11 นั่นเองนะครับก็คืออาทิตย์หน้านะครับวันพุธหน้านะครับผมก็รีบไปดูกันมาแล้วมาคอมเมนต์กันเดี๋ยวเราจะประกาศลงในช่อง community ของทางช่อง YouTube เนี่ยแหละครับจากนั้นเองเรามาเริ่มพูดกันเลยดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเราดูแล้วเรารู้สึกอะไรบ้างเรียกได้ว่ามีหลายอย่างแบบพลั่งพลูเข้ามาเลยตั้งแต่ฉากแรกเลยนะครับที่เป็นตัวของ Defender Strange เนี่ยอยู่กับอเมริกาชาเวสถูกไหมแล้วสุดท้ายเองเนี่ยนะครับผมพวกเขาทั้งสองคนกำลังมุ่งหน้าไปเอา Book of Vishanti แต่กลายเป็นว่า Doctor Strange เนี่ยนะครับผมโอ้โหเห็นแล้วมันดูไม่น่าจะเป็นไปได้ สุดท้ายเขาได้ตัดสินใจที่จะเหมือนฆ่าตัวของอเมริกาชาเวสและเอาพลังมา ซึ่งไอการกระทำนี้อ่ะมันแบบโคตร Doctor Strange เลยเว้ยทุกคน คือแบบคือมันไม่ได้เป็นคนเลวเลยถูกป่ะ คือมันไม่ได้ทำเลวเลยอ่ะ สุดท้ายแม้แต่ตัวของอเมริกาชาเวสเอง ยังเข้าใจและยอมทำแบบนั้น แต่กลายเป็นว่า Doctor Strange จากจักรวาลหลักไม่เลือกที่จะแบบนั้น แล้วก็เลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวของอเมริกาชาเวสเองเนี่ย ซึ่งแบบโดยโปรโตคอลปกติอะ Doctor Strange คนอื่นๆหรือว่า Doctor Strange ถ้าก่อนจะได้เจอกับอเมริกาชาเวสแล้วก็ได้รู้เรื่องราวมาก่อนว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา ก็เรียกได้ว่ามันก็น่าจะทำแบบเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งอันนี้เป็นจุดแรกที่ผมประทับใจตั้งแต่หนังแบบเปิดมาเลยนะ คือแบบเฮ้ยมันดู real อ่ะ มันดูเป็นคนจริงๆอ่ะ มันดูไม่ใช่แบบฮีโร่ที่แบบโอ้โห จะแบบเหมือน Captain America ที่แบบทุกอย่างมันต้องคุณธรรมหมด คือแบบแม้ว่าความเสี่ยงของจักรวาลกับความเสี่ยงของชีวิตเดียวมันจะแบบต่างกันสุดๆก็ตามอ่ะ มันดูแบบไม่ make sense ถูกไหมอันนี้มันดู make sense นะครับผม แล้วก็ด้วยสิ่งที่ Doctor Strange เจอมาแล้วสุดท้ายอ่ะเขาได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักกับตัวของอเมริกาชาเวสมากขึ้น ตัวของเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแบบเชื่อใจเธอ อันนี้มันก็แบบทำให้หนังมันดู make sense แล้วมันดูแบบ impact มันดูมีความ parallel กัน ถูกป่ะมันทำให้เราดูยิ่งเจ๋งเลยอะแบบแค่จุดแรกอะก็ประทับใจสุดๆแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับเรื่องราวของวานด้าเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเป็นแบบเหมือนหนังภาคต่อของวานด้าเลยถูกป่ะคือ Doctor Strange 2เนี่ยเหมือนหนังภาคต่อของหนัง2เรื่องมารวมกันซึ่งแม่งเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆของ Marvel นะแล้วเราก็จะได้เห็นการเดินทางของวานด้าซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าใครไม่ดูซีรีส์ WandaVision มาอาจจะงงๆหน่อยนะครับแต่เรียกได้ว่าโอ้โหเราได้เห็นถึงความแบบความไม่ยุติธรรมของโลกใบนี้ความไม่ยุติธรรมของจักรวาลเลยถูกป่ะคือแบบวานด้าเธอทำอะไรมาวะแบบทำไมเธอต้องเกิดมาเจอแต่เรื่องแบบนี้นะครับผมเจอแต่ความสูญเสียไม่ได้ลงเอยกับสิ่งที่เธออยากจะเป็นสักทีแล้วแบบลองคิดดูดิคือถ้าเราเป็นวานด้าเราอาจจะเลือกแบบตัวของเธอก็ได้ถูกป่ะแบบเราก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเจอแต่ความสูญเสียแล้วเรารู้แล้วว่ามันมี multiverse อยู่เฮ้ยแล้ว multiverse น่ะมันแบบมันมีที่ที่จะให้ความสุขที่แท้จริงที่เธอต้องการมาตลอดนอนฝันมาทุกคืนเนี่ยแล้วแบบความเป็นจริงแม่งเหมือนฝันร้ายอ่ะเธอก็คงต้องหาทำทุกทางเพื่อออกไปปะวะเป็นเราเองอะถ้าเราเจอแบบเธอมาเราอาจจะทำแบบเธอหรือแย่กว่าเธอก็ได้ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งจุดนี้เองเนี่ยมาเวลได้ทำให้การมีตัวร้ายอะตัวร้ายมันดูแบบเข้าใจมากขึ้นเลย คือถ้าแบบนึกถึงหนังสมัยก่อนอะหนังฮีโร่มันจะตรงๆถูกว่าตัวร้ายจะไม่ค่อยมีใครเห็นใจ แต่มันมักจะมีคำพูดเสมอเลยนะแบบในการ์ตูนอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าใน comic จริงๆอะตัวร้ายมันก็มีมิติมันตั้งนานแล้วล่ะถูกปะเขามักจะบอกกันว่าแบบตอนเด็กๆอะเราชื่นชมฮีโร่แต่พอโตขึ้นอะเราเข้าใจวายร้าย อันเนี้ยแม่งเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้อย่าง Thanos หรือว่าอย่างตัวของอาร์เธอร์แฮโร่ใน Moon Knight หรือว่าอย่างอีกหลายๆตัวเลยเนี่ยนะครับผมบารอนซีโมอะไรแบบเนี้ยก็เริ่มเป็นตัวร้ายที่แบบทำให้เราหลงรักอะทำให้เราแบบเฮ้ยเราอยากจะเอาใจช่วยตัวร้ายบ้างว่ะแบบเรื่องที่มันเจอมามันสาหัสเหลือเกิน แต่แบบวานด้าเนี่ยคงจะเป็นตัวอย่างที่แบบชัดเจนที่สุดเลยที่เป็นตัวร้ายถูกปะคือสิ่งที่เธอทำไม่ได้ดีเลยนะครับแต่เธอแบบช่างแม่งแล้วอะกูอยากได้ความสุขอะทำไมกูต้องเจออะไรซวยๆแบบนี้โหมันเป็นอะไรที่แบบดูแม่งโคตรเจ๋งสุดยอดมากๆนะแล้วผมชอบแบบชอบแทบจะทุกจุดของวานด้าในเรื่องนี้เลยครับเป็น MVP ของเรื่องเลยหนึ่งเลยโอ้โหสิ่งที่เธอต้องเจอมาถูกไหมแล้วพอแบบเราลองนึกภาพแบบเราลองแบบเราดูแล้วเราเอาตัวเราไปใส่จริงๆนะคือถ้าเรารู้ถึงการมีอยู่ของ multiverse แล้ว multiverse นี้เนี่ยแม่งมีแบบ infinite อะถูกป่ะ multiverse แม่งมีแบบไร้ขีดจำกัดมีเต็มไปหมดเลย เราก็คงจะรู้สึกว่าชีวิตของคนใน multiverse อะไม่ได้มีค่าเท่ากับคนของเราเอง ไม่ได้มีค่าเท่ากับตัวของเราถูกป่ะเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ หรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยงั้นเรารอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ใน multiverse เลยดีกว่าจักรวาลที่เราอยู่เนี่ยช่างแม่งก็แล้วกัน เดี๋ยวเราก็ออกไปอยู่ดี ซึ่งนั่นแหละครับทำให้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันดู real มากๆ มันดูเป็นมนุษย์จริงๆอะคือแบบปากจะบอกว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนดีคนนู่นนี่นั้นน่ะแต่ผมเชื่อเลยว่ามนุษย์ทุกคนน่ะเรามีความแบบด้านมืดในใจอยู่แล้วแหละแต่เราแค่อาจจะไม่ได้ express มันออกไป ตรงนี้มันทำให้เราเห็นแบบเห็นถึงมิติของความเป็นคนจริงๆ มากๆ แล้วแบบโอ้โห ดูแล้วแบบเห็นใจอ่ะ ดูแล้วเราแบบอยากจะเอาใจช่วยวานด้านะ อยากให้สุดท้ายเธอได้แบบลงเอยกับความสุขสักทีหนึ่ง แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องราวนี้เป็นจุดที่ผมชอบอีกมากๆเหมือนกัน คือตอนจบนั่นเองครับ เหมือน สุดท้ายอะโลกเนี้ยมันก็ไม่ยุติธรรมอะถูกปะวานด้าได้มีโอกาสที่จะไปและอเมริกาชาเวสบอกเลยงั้นกูให้สิ่งที่มึงขอแล้วกันป้องไปแล้วแบบกลายเป็นว่าสิ่งที่วานด้าทำมาตลอดเนี่ยมันได้เปลี่ยนเธอมันทำให้เธอได้กลายเป็นเหมือนมารร้ายทำให้เธอกลายเป็นแบบผู้ชั่วร้ายอ่ะเหมือนเธอยอมเสียทุกอย่างเพื่อแลกมาเพื่อสิ่งที่เธอต้องการแต่สิ่งนั้นเธอไม่เห็นเลยถูกปะเธอช่างแม่งมาโดยตลอดจนกระทั่งเธอได้เห็นลูกของเธอกลัวตัวของเธอเองเนี่ยแล้วก็วานด้าจากอีก multiverse นึงบอกว่าลูกๆอ่ะได้รับการดูแลที่ดีแล้วมันทำให้เธอรู้สึกว่าแบบโอ้โหเธอไม่คู่ควรที่จะดูแลเด็กสองคนนี้เลยเธอแบบเธอควรจะปล่อยไปจริงๆอ่ะแล้วเธอก็ควรจะยอมรับปลงกับชีวิตอ่ะมันเป็นสัจธรรมของชีวิตเลยนะเว้ยถูกปะคือแบบทุกคนไม่ได้เกิดมา perfect ทุกคนไม่ได้มีชีวิตที่ perfect อย่างนั้นเราทุกคนก็แบบคงจะเลือกอยู่แต่ใน multiverse ที่ดีถูกปะอันนี้แม่งแบบเฮ้ยมันทำให้เราได้เห็นถึงชีวิตจริงอะว่าชีวิตคนทั่วไปอย่างเราๆอะหรือว่าคนที่อาจจะโชคร้ายกว่าเราอะพวกเขาเองก็คงอยากจะหนีความเป็นจริงเหมือนกันป่ะบางคนแม่งเกิดมาเป็นทาสเกิดมาถูกบังคับให้ต้องไปแบบขายตัวบังคับแบบนู่นนี่นั่นเกิดมาอยู่ในสงครามชีวิตแม่งเหมือนตกนรกอะแต่แบบสุดท้ายสิ่งที่เราทำได้แม่งก็คือการปลงอะการที่เราแบบไม่ไปสร้างความเบียดเบียนให้กับคนอื่นมันคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอะไรแบบเนี้ยหาความสุขในวันนี้เหอะหาความสุขในสิ่งที่เรายังหลงเหลืออยู่โหแม่งแบบมีข้อคิดอะไรแฝงมาเยอะมากเลยนะผมแบบชอบวานด้ามากๆจริงอะหนังเรื่องนี้คือแบบมันดีมากอะทุกคนคิดแบบผมไหมถ้าทุกคนคิดแบบผมก็ลองคอมเมนต์บอกมากันด้วยนะคือแบบผมจะนั่งอ่านคอมเมนต์ของเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมจุดอื่นที่ชอบนะอย่างอิลูมินาติอย่างเงี้ยโผล่มาเท่มากแล้วก็ว้าวมากถูกป่ะแต่สุดท้ายก็ถูกวานด้าฆ่าตายซึ่งช็อตการฆ่าเนี่ยก็เท่เหมือนกันนะครับผมแบบมันโหดอะมันโหดมากเลยด้วยซ้ำไปโหดจนไม่คิดว่ามาเวลจะโหดขนาดนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใส่เลือดมามากขนาดนั้นอะแต่แบบเขาทำให้รู้ว่ามันโหดอะอย่างตอนของแบ็คโบอย่างเงี้ยไม่ได้หัวกระจายสมองกระจุยออกมาแบบอย่างใน The Boys จะเป็นแบบหัวระเบิดเลือดกระเซ็นออกมาเลยแต่อันนี้เองเนี่ยหัวยุบลงไปเลยซึ่งแบบถึงเราไม่ได้เห็นเลือดเราก็รู้ว่ามันโหดหรืออย่างตอนกัปตันคาร์เทอร์อย่างเงี้ยถูกปุ๊บตัวขาดโอ้โหแบบไม่ได้เห็นหรอกว่าตัวขาดสองท่อนกระจุยออกมาเลือดแบบไส้ไหลแต่แบบเรารู้ว่ามันโหดมากๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ชอบมากๆคือมันเป็นความสร้างสรรค์ในการถ่ายทำมากๆนะครับผมในการที่จะคิดอะไรแบบนี้แล้วจะสื่อ message เดิมยังคงส่ง Impact ของความโหดนั้นให้กับคนดูได้แล้วก็นอกจากนี้เองมีช็อตหลายช็อตมากๆที่รู้สึกเหมือนหนังผีเลยนะอย่างตอนที่วานด้าไปหักคอตัวของชาวเซเวียหรือว่าตอนที่อยู่ในคามาทาสอะแล้วแบบตอนแรกวานด้าโผล่เป็นแบบตาออกมาก่อนผ่านสะท้อนของน้ำถูกไหมแล้วจากนั้นเองค่อยโผล่มาเป็นมือเป็นตัวออกมาแล้วตัวแม่งแบบบิดเบี้ยวมากๆเหมือนผีเลยนะอันนั้นก็แบบน่ากลัวน่าสยองมากๆเหมือนกันแล้วก็เรียกได้ว่าจริงๆอ่ะ Easter egg อะไรพวกนี้มันมีให้พูดเยอะมากเลยนะใส่มาเยอะมากๆเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น Living Tribunal นะครับผมไดโนเสาร์เนี่ยอาจจะแบบหมายถึง Savage Land ก็ได้นะครับ Book of Vishanti ก็มาจาก comic เหมือนกันนะครับผมหรือว่าเรื่องราวของคาตอนเองอ่ะก็มีการเอ่ยถึงมาเล็กน้อยด้วยนะครับซึ่งตรงวิหารที่แบบว่าเฮ้ยเป็นวิหารที่เมาส์วันเดอร์กอร์แล้วแบบว่ามันเป็นแบบรูปปั้นของ Scarlet Witch เป็นเทพีอยู่ถูกปะมันเหมือนว่า Darkhold เนี่ยทำมาเพื่อตัวของเธอถูกปะอันนี้เองอ่ะ Marvel อาจจะต้องการเล่าเรื่องต่อจากนั้นก็ได้นะครับว่าแบบมันจะเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เองอะถ้าแบบหลายๆคนดูอาจจะแบบเฮ้ยรอดูว่ามันเป็นยังไงแต่แบบถ้าคนที่แบบอ่าน comic มาก็จะรู้ที่มาอยู่แล้วนะแล้วก็แบบมันก็เป็นอะไรที่แบบใส่ความเป็น comic อะมาเยอะมากๆเหมือนกันผมก็ชอบตรงนี้มากๆเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวทิ้งปมเอาไว้ให้เราพอจะนึกหลายเรื่องอยู่เหมือนกันนะอย่างแบบ Doctor Strange ด้านมืดเนี่ยสุดท้ายแบบเฮ้ยมันมาสิง Doctor Strange ร่างหลักหรือเปล่านะครับผมแล้วก็แบบเฮ้ยไอคนในตอนจบเป็นใครซึ่งไว้รอดูกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมเดี๋ยวค่อยบอกกันว่าเฮ้ยเป็นอะไรแต่บอกไว้เลยว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับผมแล้วก็ใบ้ให้ว่ามีความสัมพันธ์กับ Doctor Strange อย่างแน่นอนแล้วก็มีความสัมพันธ์กับ Doctor Strange ภาคแรกด้วยนั่นเองนะครับถ้าบอกตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะแบบไม่ใช่ความรู้สึกหลังดูถูกป่ะอันนี้เราจะมาระบายความรู้สึกกันว่ารู้สึกอะไรบ้างนอกจากนี้ขอนึกแป๊บนะมีอะไรบ้างตอนนี้จุดที่ผมแบบชอบที่สุดเลยก็คือ1แบบวานด้า <laughs> จากนั้นก็ค่อยเป็นแบบ อิลูมินาติก็โอเค Doctor Strange ก็เจ๋ง Doctor Strange หลายๆร่างอุ้ยไอตอนที่มาแบบเข้าสิงศพอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนจงใจปูมาแล้วก็จะกลับมาใช้อีกอะคือมันแบบคิดมาดีทุกอย่างเลยเนาะก็แบบว่ามันคิดบทมาเจ๋งมากๆแต่อันนี้เองอะมันเป็นมาตรฐานของ Marvel อยู่แล้วที่ Marvel ทำได้ไอจุดที่ว้าวจริงๆของเรื่องนี้แหละก็คือความแบบ mood เป็นหนังผีนะครับผมแล้วก็แบบเรื่องราวของวานด้าแล้วก็ตอนจบที่เรียกได้ว่ายังคงมาตรฐานของ Doctor Strange นะก็คือลองสังเกตดูทั้ง2ภาคอะ Doctor Strange ไม่ได้ชนะได้ด้วยกำลังทั้งคู่เลยนะครับ Doctor Strange ชนะได้ด้วยปัญญาทั้งคู่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดอร์มามูหรือไม่ว่าจะเป็นวานด้าเองก็ตามก็เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นแบบกิมมิคของ Doctor Strange เลยนะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็แบบเป็นการเปิด multiverse สำหรับแบบแฟนคลับ MCU เลยเนาะถ้าสำหรับคนที่แบบว่าแบบไม่ได้ติดตามซีรีส์อะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าตรง multiverse ตรงนี้เองอะถ้าจะเรียกว่าเป็นการเปิดแบบ Official เลยก็ได้นะเพราะว่าแบบอย่างในโลกิเองอะที่มีการพูดถึง multiverse แล้วก็เรียกได้ว่าเล่าไปถึง origin เลยก็แล้วกันนะอันนั้นเองอะเราก็ได้เห็น multiverse แล้วล่ะแต่แบบว่าอันเนี้ยมันดูแบบมีความเป็น multiverse ของ MCU เต็มๆมากกว่าถูกป่ะเพราะว่าอันนั้นเองเป็น multiverse ที่แบบมีหลาย multiverse แล้วอาจจะไม่ได้เห็นฮีโร่อะไรเยอะอะไรแบบนั้นนะอันนั้นเป็นเรียกได้ว่าเป็น teaser ของ multiverse ก็แล้วกันแต่อันเนี้ยเป็นเหมือนการแบบเปิดตัวของ multiverse แบบเต็มๆเลยก็แล้วกันนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมเนี่ยผมให้10เต็ม10อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าแบบเทียบกับ Eternal นะบอกไปเลยว่าตัวผมเองอะยังชอบ Eternal มากกว่านะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแบบความชอบส่วนตัวแล้วล่ะแต่แบบหลายๆคนอาจจะชอบ Doctor Strange มากกว่าก็ได้เหมือนกันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะมันแล้วแต่คนนะเนาะตรงนี้แต่แบบว่าโดยรวมมันก็คือประทับใจหนังเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่าแบบมันดูครบเครื่องจริงๆอ่ะคือเล่ามาครบถูกป่ะแถมทิ้งปมให้ต่ออีกหลายปมด้วยนะอย่างมอโดในจักรวาลหลักเนี่ยหายไปไหนอะไรแบบเนี้ยก็เป็นปมได้เหมือนกันนะก็เรียกได้ว่าโดยรวมเนี่ยคือเจ๋งมากนะครับผมโดยรวมเนี่ยคือดีมากๆเลยทุกคนมีอะไรจะระบายกันก็พิมพ์กันมาได้เลยนะครับนี่คงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะระบายแบบอัดอั้นแบบมันจะระเบิดออกมาเนี่ยตั้งแต่ ที่ดูมาเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าอ่ะได้มาระบายกันแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมมาระบายกันบ้างนะครับว่าเฮ้ยดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับผมลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ